สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับปัญหากล่องทีวีดิจิตอลไฟไม่เข้า เปิดไม่ติด หรือว่าเปิดแล้วไฟกระพริบ ส่วนมากที่จะเจอนะครับร้อยละแปดสิบ เกิดจากคาปาซิเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเกิดการเพี้ยนขึ้นมา ไฟเดินไม่สะดวก แล้วก็ไม่เก็บไฟ ส่วนสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากผู้ใช้โดยตรงนะครับ ที่เมื่อไม่ได้ใช้งานดูทีวีแล้ว มักจะปิดแต่ทีวีแต่ไม่ได้ปิดกล่องดิจิตอลไปด้วย ก็จะทำให้เครื่องมันทำงานอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้มันเกิดความร้อนสะสมและพังในที่สุดครับ โดยวิธีการเช็คซ่อมเนี่ยให้เพื่อนๆคลายน็อตของกล่องออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับแผงวงจรแบบนี้ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตคาปาซิเตอร์ทุกตัวเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนเนี่ยหัวมันปูดบวมอยู่หรือเปล่า ส่วนมากตัวที่เสียมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วค่าโวลต์ของมันเนี่ยจะต่ำๆหน่อย สัก สิบ โวลต์ สิบหก โวลต์เนี่ยแหละครับ ตัวดีเลย และตัวที่เสียเนี่ยผมเพิ่งถอดออกไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน ถ้าเอามาเปรียบเทียบชัดๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีลักษณะต่างจากตัวที่ทำงานปกติอย่างไรนะครับ สังเกตว่าหัวมันจะปูดๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่มันปกติก็จะเรียบแบนแบบนี้ครับ ถ้าเทียบกันมันก็จะเห็นภาพความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แค่จำค่าโวลต์และค่าไมโครของมัน นำไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เลยครับ ส่วนวิธีนำคาปาซิเตอร์ออก ก็คลายน็อตของแผงวงจรออกก่อน แล้วก็ใช้หัวแร้งป้อนความร้อน แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาได้เลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเหมือนเอากล่องมารีวิวตรวจเช็คและซ่อมเบื้องต้นเท่านั้น หลังจากที่ทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวใหม่เข้าไปแล้ว มันก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ